ครับผมซ่อมเครื่องไอ้ซ่อมก๊าซน้ำร้อน ไอ้ตัวนี้เปลี่ยนยังมันก็ เทอร์โมสตัทเนาะเตอร์ไอ้เทอร์โมฟิว
ครับ
เทอร์โมฟิวบักหลอดเป็นหลอดๆแม่นบ่
แม่นครับ
ขาดถ้าขาดมันสิเป็นจังได
ไม่ติดครับ
วัดวัดแล้วมันบ่ วัดแล้วบ่ขึ้นแม่นบ่
แม่นครับ
อ่าแต่ถ้ามันบ่ขาดเนี่ยวัดแล้วมันจะ เข็มมันจะกระดิกขึ้นเนาะเออ โอเค เด็กเฮียนสร้าง ซ่อมได้ ต้องซ่อมได้ ผมมีว่าซ่อมบ่ได้ อ่าซ่อมเสร็จปุ๊บก็จะประกอบ ประกอบเสร็จปุ๊บก็จะทำความสะอาดแบบนี้ครับ นะครับ อ่านักศึกษาก็จะทำความสะอาด เหมือนใหม่เลยว้าแม่นบ่อากวิน
ครับผม
เออนี่นี่คือการซ่อมครับเรียนช่างต้องลงมือปฏิบัติครับ ได้ว่า ทีนี้ก็เดี๋ยวค่อยเสียบกาน้ำร้อนดู เออขันขันให้แน่น
ลองเลยลองเลย
เออ
เดี๋ยวมันมีอะไรอีกเดี๋ยว
แน่นไหมอ่าถ้าแน่นอ่าแน่นแล้วก็ใส่น้ำ
เดี๋ยวสอนยาก
เสียบปลั๊กดู อ่า กดเข้าไปอ่ากดแล้วยกขึ้นโอเค เอาต่อสายไว้นี่สายต่อไว้ จะได้ความรู้เห็นบ่ ถ้าไผบ่ลงมือเฮ็ดบ่ได้ได้ความรู้นะ เออเสียบแน่นมันจะมีแม่เหล็กดูดอยู่ พอแล้วมันแค่ติดเฉยๆไม่ใช่บ่ เข้าไหม เออมันมีแม่เหล็กดูดอยู่ เอาน้ำใส่ น้ำตัวเดิมไม่ใช่อยู่ตรงนี้บ่
ไม่ครับนี่นะมัน
เออใส่เลย เดี๋ยวจะเออ เอาเสียบปลั๊กอ่าไฟติดแล้ว โอเคถือว่า ขั้นตอนต่อไปก็คือรอให้น้ำร้อนครับผม เอารอ นั่งรอทีนี้ อ่า รอครับรออย่างเดียว ครับ รอ อ่าเสร็จแล้วยกขึ้นมาตรงนี้ อ่ายกขึ้นมาหน่อย
ห้ามดำ
ตัวนี้ออกไหม นี่
ไม่ได้ห้ามห้ามมันดำ
อ๋อเป็นผ้ามันติดสี มีผ้าอื่นไหม ไม่มีแล้ว โอเค อ่ะ ถือว่าสะอาดอยู่เห็นบอกครับซ่อมแล้วมันจะไหมนะนี่ นี่ฝีมือนักศึกษานั่นเนี่ย โอเค รอ ร้อนแล้วปะเออเดี๋ยวรอสักสองสามนาที
สะดุ้งเลย
เออ
ดึงออกเลยเมื่อกี้
เพราะว่าถ้า ตัวนี้เป็นไส้ของเขาหรือเปล่าเนี่ยเอาไส้ใส่ด้วยเนี่ยไส้กดน้ำไม่ใช่บอก
ใช่ ใช่นี่ก็ใส่ไปแล้วครับ
เออนี่ไง โอ้นี่ตัวนี้ของตัวนี้ เอออ่าก็ ครับผมนี่ฝีมือนักศึกษาครับ มาให้ทันได้นี่เขาซ่อมได้แล้วนี่ นี่เขาซ่อมได้แล้วนี่ สามารถสายเสียขาดเด้อ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
ไอ้ลืมไปไหน ไปไหน โอ้ไม่ได้แล้ว
แมนบ่ได้ไปกินเขาไปรออยู่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อยากสัมผัสไหมจ๊ะ
ร้อนมากไหม
ร้อนมากครับถ้าจับ
บอกโอเคเออ
ต้องดึงออก ใครชอบอาบน้ำอุ่นนะน่าจะจับได้นาน
โอเค นี่แหละวิธีการซ่อม เอาไปใช้ได้ตลอด กดเลื่อนขึ้นดูสิยกขึ้น ควันออกไหม ยัง
เพราะว่าข้างๆร้อนมาก
เออมันยังไม่ร้อนมากมั้ง เดี๋ยวรอ รอแป๊บหนึ่งนั่งรอเพราะว่าไฟมันทำงานแล้ว
ตำรวจไปไหนมาก่อน
รออย่างเดียว ลมบอก พัดลมถ้าขดลวดมันขาดถ้าเราต่อไม่ได้ก็คือซื้อใหม่อย่างเดียว
ถ้าถ้าให้พันน่าเสียเวลา
โอ้พันยาก
ยากเสียเวลา
มันขดลวดมันเล็ก
เราคำนวณยากเลย
เออขดลวดมันเล็ก
เสียเวลาชีวิต
เออ เราก็รอ อ่าเห็นบ่ตัวนี้เสร็จแล้วร้อนโอ้น้ำอยู่นี่ นี่
ต้มมาม่ากินได้นะถ้าตามหลัก
น้ำเต็มเลย มันจะนี่แหละ เดี๋ยวจะหาสายไปใส่ ใช้เรียนใช้ฝึก ใช้ทำงาน โอเคครับผมรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอายกขึ้นร้อนไหม มันต้องควันออกเลยควันมันเริ่มออกแล้ว
มันออกแล้วครับ
เออถ้าร้อนมันก็จะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยจบเพิ่มกูนะ
รอ รออย่างเดียวครับ
รอให้ร้อน
วิธีการเทส
รอแบบไฟไหม้
อ่ารอแบบนี้
รออีกสองนาที
ครับ
คือประมาณ
เครื่องต่อไปทำความสะอาด งานพวกนี้เป็นงานบริการ ถ้าเราเข้าใจมันก็ มันก็จะเป็นไอ้เป็นการฝึก ฝึกเป็นวิธีฝึก อ้าวเดี๋ยวรอให้มันร้อนแป๊บนึง
เราจะกินข้าวกันแล้วงาน
พวกนั้นยังไม่มาเลย
เนี่ย
ไปไม่รู้มันไปยังไง
คือคือบักเตอร์พูดเนี่ยบักเตอร์บอกว่ามันจะมาง่าย ไม่มาบ่าย ดูน่าจะมาบ่ายหรอว่าประมาณนั้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปิด ควันออกไหม
ควันออกครับจานควันออกแล้ว
อ๋อเอาร้อนโอเค ในการจบการซ่อมกระติกน้ำร้อน ได้ไปสามเครื่อง